เกาะติดเศรษฐกิจกับดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์
สนับสนุนโดย เป็นแผลร้อนใน เป็นแผลในปาก ใช้ขาวละออเมาส์เจล จากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวารินครับ
ครับการเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์โอ้โหตลาดของเรา2 วันแล้วฮะ พังไปกับเรื่องการ
ถ้ามองจาก คอการเมืองก็คงจะมันนะฮะเพราะว่าโอ้มันมีเรื่องตื่นเต้นนะครับสี่เรื่อง นะครับ เรื่องสว เรื่องคุณทักษิณเรื่องคุณนายกเศรษฐาแล้วก็เรื่องก้าวไกล
อืม
นะครับ ก็คงจะพูดกันมันตรงนี้ แต่ว่าถ้าเรามองเรื่องของ
อืม
การเมือง แล้วเขาวิเคราะห์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ย ผมบอกได้เลยครับ แต่ละเรื่องไม่เคยตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วครับบอกได้เลยครับ แต่ว่าจะมีบางเรื่องที่ตื่นเต้นมากกว่า ที่กระทบมากกว่า แต่ก็ไม่มากนัก คือกรณีของคุณเศรษฐาเท่านั้นเอง แต่เนื่องจากวันนี้ศาลก็มีการเลื่อนกำหนดไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ใช่เป็นวันที่โอ้โหตื่นเต้นอะไรก็ไม่ใช่เลยครับนะครับ เพียงแต่เรามามองว่าใน 3-4 เรื่องนะครับ เรื่องสวก็ผ่านไปนะครับ ว่าตรงนี้แต่เรื่องหนึ่งเช่นเรื่องคุณทักษิณอันนี้ผลกระทบในแง่เศรษฐกิจเนี่ย เรียกว่าผมคิดว่าไม่มีครับบอกกันนะแต่ผลกระทบทางการเมืองนะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการเมืองแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่มีนะครับ
อืม
ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่านะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องคำลองไปตามของวิถีทางด้านกฎหมายว่าวิถีทางการเมือง แต่ถามว่า
เอ้า แต่พอได้ประกันตัวตอน
ในกรณีนี้นะครับ
แต่พอได้ประกันตัวปุ๊บตลาดขึ้นเลยนี่ครับอาจารย์
จะเกิดเป็น อะไรกับ ไม่เป็นครับมันอาจจะมองเฮ้ยการกระทบกับเพื่อไทยนะครับนะ อะไรครับ
สัญญาณ
ไม่ได้ยินไหมครับ
มัน delay กันครับโทษทีไม่แต่ผมบอกว่าอาจารย์บอกคุณทักษิณไม่มีผลกับเศรษฐกิจแต่ทำไมตลาดพอได้ประกันตัวปุ๊บตลาดปรับขึ้นมาเลยฮะตอนเช้าก่อนที่จะมาปิดอีกที
เสียงมันเนี่ย อันนี้ง่ายมาก
ติดลบ
ปฏิกิริยานี่คือด้านจิตวิทยา นะครับเพราะจิตวิทยาเนี่ยมันมีทุกอย่างนิดๆหน่อยๆก็เกิดขึ้นนะทั้งนั้น นะครับ ที่มาเกี่ยวขึ้นกันเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมคิดว่ามันน้อยมากครับนะแทบจะเรียกว่าไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในกรณีของเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ แนว ทักษิณที่เกี่ยวข้องการเมืองเนี่ยมันอาจจะบอกว่าคุณทักษิณนะก็มีต่อทางด้านเพื่อไทย แต่ขณะเดียวกันก็ไม่หมายความว่าตัวนี้จะทำให้เพื่อไทยเนี่ยโอ้โหเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายมหาศาลไม่ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นในกรณีนะครับก็ คิดว่าผลกระทบตัวนี้อย่างเรียกว่าผมเรียกว่ามีจิตวิทยามีทุกตัว นะครับมีทุกตัวเพราะนั้นหนีไม่พ้นเรื่องตลาดหุ้นเนี่ยอ่อนไหวมากแต่ในแง่เศรษฐกิจจริงๆเราวิเคราะห์ตัวนี้ไม่มีครับ ตัวที่สองนะครับที่สำคัญหนึ่งอันหนึ่งคือเรื่องของคุณก้าวไกลนะครับก้าวไกลจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยเรายังไม่รู้แต่สมมุตินะอันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดในกรณีออกก้อย ตัวนี้อาจจะมีผลกระทบทางการเมืองเช่นนะฮะอย่างน้อยที่สุดคนส่วนหนึ่งที่ชอบแล้วก็สนับสนุนก้าวไกลอาจจะไม่พอใจว่าสู้กันในลักษณะที่เขาเรียกว่า เป็นไปตามกรอบเนี่ยรู้สึกว่าชักนะครับสู้กันทีไรก็เหนื่อยและมีปัญหานะครับซึ่งอาจจะมีผลกระทบทางการเมืองในด้านไหนในด้านที่เกี่ยวกับอาจจะเกิดพูดง่ายคนอาจจะไม่พอใจว่าให้ระบบการเมืองเนี่ยนะครับรู้สึกว่าสู้กันในกรอบเนี่ยเพราะเนี่ยอาจจะมีบางคนอาจจะไม่พอใจก็อาจจะแสดงออกนอกกรอบแต่ว่าไม่มีผลกระทบอะไรมากมายซึ่งในอดีตก็มีการแสดงออกนอกกรอบในระดับหนึ่งแล้วถ้าเกิดสมมติออกก้อยนะครับ คุณวารินได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับอาจารย์
ฮัลโหล
ได้ยินครับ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 
อ๋อได้ยินนะครับโอเคเพราะกลัวว่าเสียงดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมก็คิดว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ย ผมอาจจะกล่าวได้ว่าไม่มีครับแต่ผลทางด้านจิตวิทยามีเช่นวันที่จะมีการตัดสินกันนะออกหัวก้อยมันก็มี การตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยนะครับนะ แต่ถ้าไปถามพวกนักธุรกิจเขาจะบอกเฮ้ยความไม่แน่นอนทางการพูดไปอย่างนั้นแหละครับเอาจริงๆนะไม่ได้เป็นตัวตัดสินเลยเฮ้ยนะครับในกรณีนี้สมมตินะสมมติว่าก้าวไกลถูกยุบถามว่าอ๋อพอถูกยุบนี่ผมไม่ลงทุนแล้วแต่ถ้าไม่ยุบนี่ผมลงทุน นะครับคุณว่ามีไหมครับไม่มีหรอกครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการเมืองอาจจะไม่พอใจเอ๊ะแบบนี้อันนี้แสดงออกแต่ไม่ใช่ตัวเศรษฐกิจเพราะเราต้องวิเคราะห์ให้มันละเอียดแล้วก็ มันแยกส่วนให้ชัด แต่ตัวที่มีผลกระทบมากที่สุด ในแง่เศรษฐกิจแต่จริงๆก็ไม่มากนะกรณีคุณเศรษฐา นะครับกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยถ้าเกิดสมมติออกก้อยซึ่งเราในกรณีผลกระทบนะฮะ จะเกิดอะไรบ้างก็จะมีประเด็นปัญหาอันแรกทางการเมืองก่อน ถามว่าแล้วใครจะมาแทนล่ะสมมติออกก้อยนะฮะนี่เราตั้งขอสมมติกรณีที่เป็น worst case นะครับออกก้อยคุณวารินว่าใครจะมาแทนนะ คุณก็ขอการเมืองว่าอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
คงไม่ใช่แพทองธารมั้งครับ
ในกรณีก็ดูจากรัฐธรรมนูญเลย จะต้องมีชื่อที่ประกาศเอาไว้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งในพรรคเพื่อไทยก็มี3คน
อืม
ใช่ไหมครับ3คนก็มีทานกับว่ากับอีกท่านหนึ่งก็รู้สึกว่า เรียกว่ายังไม่มีบทบาทเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะมีปัญหาว่า นะครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเข้าจะขึ้นไหมซึ่ง นะครับทางด้านพรรคหรืออะไรต่างอาจจะบอกให้อาจจะต้องอะไรครับดูให้มันสถานการณ์มันสุกงอมมากกว่านี้ หรือว่าพูดง่ายนะครับยังอาจจะไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่สมมติว่าถ้าขึ้นนะครับอันนี้สมมุติขึ้นกับไม่ขึ้นนะเราก็จะมีความรู้สึกอยู่ที่ เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยเกิดแล้วสองถ้าไม่ใช่เป็นพรรคเพื่อไทยล่ะในกรณีนี้ก็เป็นพรรคอะไรครับก็พรรคซึ่งมีประกาศชื่อนั่นก็มีสองพรรคพรรคหนึ่งนะฮะเรื่องของอะไรครับภูมิใจไทยไก่พรรคหนึ่งก็คือ
รวมไทยสร้างชาติ
ก็ตอนนี้ก็เริ่ม มีประเด็นปัญหา ขึ้นมาแต่ว่าในโอกาสที่จะขึ้นจริงๆผมว่าถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คืออาจจะเป็นพรรคเบอร์2หรือเอาเบอร์3แต่ตัวนี้ก็สมมติว่าเกิดตรงนี้นะครับ ในกรณีเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้ที่ผมบอกว่าคนก็เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจ อย่างน้อยที่สุดนะฮะยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเศรษฐายังคงอยู่ความต่อเนื่องของนโยบายต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนก็คือให้ตกลงแนวนโยบายต่างๆเหล่านี้จะคงอยู่หรือเปล่านะครับเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองบางคนอาจจะคิด อันนี้ต้องคิดวิเคราะห์นะฮะ perception ของคนบางคนเนี่ยมันอาจจะส่งผลแต่ว่าเอาเชื่อจริงๆเขาจะรู้สึกว่า perception เขาเนี่ยมีนะไม่ได้เป็นไปตามนั้นเหมือนกับที่วิเคราะห์ไอ้นั่นจะเกิดอย่างนี้เหมือนกับที่เราเคยวิเคราะห์ใครต่อใครว่ามีเรื่องตะวันออกกลางปั๊บเดียวจะเกิดสงครามโลกอยู่ตลอดเวลาเลยเห็นไหมครับเอาเข้าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะเราต้องวิเคราะห์เพราะในกรณีนี้ถามว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง worst case ในกรณีคุณเศรษฐาจะมีเสถียรภาพ ยุบพรรคไหมไม่ใช่ เลือกตั้งใหม่ไหม ผมว่าไม่มีทางเลยครับ เพราะอะไรครับพรรคทั้งทุกพรรคเนี่ยต่างก็รู้ถ้าเลือกตั้งใหม่ ผลกระทบจะทางลบกับทุกพรรคเลย
อืม
เพราะทุกพรรคต้องหลีกเลี่ยง negative sum game ยังไงก็ตามต้องกอดคอกันต่อไปเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าไม่กล้าบอกว่า
อืม
100% แต่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คงไม่เกิด ต้องเอาใครสักคนขึ้น เพียงแต่ว่าไอ้การที่จะขึ้นนั้นสิ่งที่สำคัญคือแล้วนโยบายของรัฐบาลยังคงอยู่ไหมอยู่ครับอันนี้สำคัญมาก เช่นอะไรครับแนวนโยบายที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวงบประมาณที่จะมาคุยกันที่ 19 21นะครับงบประมาณใหม่นะครับที่ออกมาเนี่ย68 67ก็เริ่มใช้แล้วนะครับที่ออกมา68ล่ะงบประมาณนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ 3.75 ล้าน นะครับเพราะแล้วก็เรื่องของดิจิทัลล่ะ ผมก็คิดว่าในถึงจุดนี้ไม่ว่าคุณเศรษฐาจะอยู่หรือไม่อยู่เป็นนโยบายของพรรค เขาแล้วก็มานโยบายดิจิทัลก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นแล้วกรณีนี้ก็คือผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่มาจากเรื่องของงบประมาณตัวนี้จะเป็นตัวช่วยตัวเศรษฐกิจไทยส่วนหนึ่งเพราะว่าในไตรมาสแรกที่แย่เพราะว่าการลงทุนของภาครัฐเนี่ยติดลบเยอะการบริโภคภาครัฐติดลบด้วยแต่ถ้าหากว่านะครับเกิด worst case นะครับเปลี่ยนแปลงนายกไอ้ตัวงบประมาณพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับนะครับส่วนนโยบายอะไรกับ Ignite Thailand ล่ะที่ทางด้านของคุณเศรษฐาทำผมก็เชื่อว่านี้ไม่ใช่เป็นนโยบายของคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาจะเป็นคนคิดนะในหลายเรื่องแต่เมื่อมึงถึงแล้วเป็นนโยบายเพราะว่ากันไปแล้วผลกระทบที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นกระทบทุกกรณีนี่กระทบจิตวิทยาทั้งนั้นอาจารย์ไม่ปฏิเสธแต่ไม่กระทั่งเรื่องของคุณทักษิณแต่เอาเข้าจริงๆนะครับมีผลกระทบต่อตัวเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมีน้อยมากครับมีอันเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับคุณเศรษฐาในแง่ที่ว่าเฮ้ยทุกคนอยากจะรู้ว่าตกลงใครจะมาวะเนี่ยนะครับแต่ลึกๆจริงๆแล้วนะครับเป็นลักษณะที่ไม่ได้กระทบกับตัวเศรษฐกิจจริงๆเลยตัวเลขเศรษฐกิจจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกนะครับในกรณี worst case เพราะถ้าเราวิเคราะห์ที่ตรงนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้จึงเป็นเรื่องของอะไรครับด้านของจิตวิทยา นะครับที่ตลาดหุ้นจิตวิทยานี่มันมีผลเพราะอะไรครับมันไม่เหมือนกับการลงทุนโดยตรงอาจจะเป็นแบบนี้พอเกิดมีการเปลี่ยนแปลง worst case นะเอ๊ะถ้าคุณเศรษฐาไม่อยู่สมมตินะครับในกรณีนี้เราจะรู้ว่าใคร บางคนอาจจะกำลังคิดจะลงทุนอาจจะคิดชะลอนิดๆก็ได้อะไรทำนองนั้นนะครับแต่ผลกระทบตัว GDP เศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่า ไม่มีครับเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีกันนิดหน่อยเท่านั้นเองอย่างที่เราแต่อาจจะมีคนชะลออยู่นิดๆนะครับแต่ว่าในกรณีพอเห็นปั๊บสถานการณ์อ้าวก็มีคนใหม่มาเพราะฉะนั้นที่คิดไว้ก่อนก็คงจะตัดสินใจไม่ลงทุนก็ไม่ลงทุนไปเลยถ้าจะลงทุนก็ดำเนินการต่อเพราะฉะนั้นในกรณีผมอาจจะสรุปได้ว่าในเรื่องการเมืองต่างๆถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีนะฮะมันไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนกับคอการเมืองที่วิเคราะห์อุ้ยเศรษฐกิจจะย่ำแย่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่างๆในด้านนี้นะฮะจะเรียกว่าอะไรครับน้อยมากครับและใน4ประเด็นเนี่ยมากที่สุดคือกรณีของคุณเศรษฐาที่เราพูดอันนี้หมายถึงเป็น worst case ซึ่งในทางจริงๆตัวผมเองยังคิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่เรามาวิเคราะห์ว่าถ้าเกิด worst case เท่านั้นเองนะครับทีนี้ส่วนที่สำคัญนะครับอันนี้สำคัญนั้นการเมืองต่อเศรษฐกิจผมตัวว่าตัวนี้สำคัญแล้ว การเมืองมีผลต่อเศรษฐกิจครับ อันนี้เป็นผลกันเลย การเมืองที่ผ่านมาไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ มีผลทำให้เศรษฐกิจไทยแย่ครับ นะครับถามว่าทำไมถึงแย่เพราะตลอด 10-20 ปีที่ผ่านมานั้นระบบการเมืองไทย รัฐบาลที่ผ่านมาทุกชุดเลย ไม่ได้พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย นะครับเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกพรรคคล้ายๆกันหมดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเศรษฐกิจตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งถ้าหากว่ามีการปรับที่ตรงนี้ประเทศไทยวันนี้ไม่ได้เจอสถานการณ์ที่มันถึงขนาดว่าเศรษฐกิจไทยนะครับอัตราการเติบโตเนี่ยต่ำสุดในอาเซียนจริงๆอันดับ9มาถึงก็ต่ำสุดนะ10 กว่าปีที่ผ่านมาเราชนะบรูไนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นนี้ต่างหากครับที่ผมคิดและผมกล่าวต่อ นะครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือที่อยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่ รัฐบาลยังไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างครับ นะครับยังไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเลยแต่ปัญหาที่อยู่นะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งนั้นเชิงโครงสร้างมีแต่ดำเนินมาตรการเช่นหนึ่งในนั้น digital transformation เอาเข้าจริงๆยังไม่ได้ใช้ดิจิทัลออกมาพัฒนาต่างๆเหล่านี้จะแก้ปัญหาเรื่องของอะไรกับ SME ก็แก้ปัญหาเรื่องช่วยเหลือทางด้านการเงินแต่ไม่ได้พัฒนาขีดความสามารถปรับปรุงระบบการศึกษาปฏิรูปก็ไม่ตรงประเด็น นะครับปรับไปปรับปรุงมานะครับโอ้โหนะคนนะฮะ เรียนจบปริญญากันเป็นแถวแต่ขณะเดียวกันถามว่าความรู้มีไหมดูได้ครับความรู้จะดูมีหรือไม่ดูดูจากร้านหนังสือเลยครับร้านหนังสือจะเจ๊งกันแล้วครับไม่ค่อยมีหนังสือคนอยากจะดูแล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นที่กำลังนะและยิ่งกว่านั้น สถานการณ์เนี่ยนะครับ บอกไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันยากเขาแล้ว ทำไมอาจารย์ถึงกล้าบอกว่ายากเราดูงบประมาณปี68ที่กำลังอยู่นะ ปี68นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่มงบประมาณลงทุนเนี่ยปีที่แล้วมัน 20% งบประมาณใหม่เนี่ยนะครับเพิ่มเป็น 24% เพิ่มจากปีที่แล้วนะครับ21นะครับสังเกตดูนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ นะถ้าเราดูตัวงบประมาณเหล่านี้สร้างปัญหาเรื่องโครงสร้างเรื่องของหนี้ งบประมาณขาดดุลปี68เนี่ย ขาดดุลเนี่ยทั้งหมดตัวเลขเกือบจะ 5% ของ GDP แล้ว โดยปกติถ้าเรื่องของกรอบเรื่องของเสถียรภาพเนี่ยประมาณ 3% ไอ้นี่ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับทางเกือบจะ 5% ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องของดิจิทัลไง500,000 ล้านที่2 ใน 3มาจาก งบประมาณ67กับ68ส่วน ด้านทอง แล้วก็หนี้สาธารณะขณะที่เราคุยอยู่นะฮะประมาณ 62% เพราะฉะนั้นในแง่ 62 ถ้าเราขาดดุลงบประมาณเนี่ยฮะในกรณีนี้มันหมายความว่าหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นมานะครับประมาณ 64-65% แล้วครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอธิบายว่าหน้าต่างในการที่จะมาพัฒนาขีดความสามารถเนี่ยมันชักจะลดน้อยลงไปและยังมีงบประจำที่มันโอ้โหขึ้นมาเยอะแยะมากเลยอันนี้ต่างหากฮะที่ผมคิดว่าเรื่องการเมืองนะฮะกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจแต่ที่เราคุยกันอยู่ตื่นเต้นกันในนั้นเนี่ยผมก็มีผลน้อยมากไม่ทราบว่าคุณวารินนะครับในฐานะประชาชนก็ถึงสื่อมวลชนมองเห็นเป็นยังไงครับ
คือ ผมมองว่าที่อาจารย์บอกว่าเราไม่ได้มีการปรับในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันก็คือโยงกับการเมืองตรงๆไงครับในเมื่อการเข้ามาเป็นรัฐบาลมันคือการหาเสียงด้วยนโยบายที่เห็นผลเฉพาะหน้าไม่ได้เห็นผลในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่เราจะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างได้ไหมครับ
ใช่ครับมีการเสนอแนวความคิด นะครับมีบางส่วนก็ต้องชมว่ามันมีบ้าง แต่ว่ายังทำไม่ได้เต็มที่นะครับอย่างที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าช่วยปัญหาระยะสั้นแล้วก็ช่วยโครงสร้าง ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ท่องเที่ยว นะครับอย่างรัฐบาลตอนนี้โห อันนี้ใช่แต่ว่ามีการพูดถึงเมืองรองเรื่องต่างๆอันนี้เป็นตัวใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับ สามารถที่จะพัฒนาไปได้อีกไกลมากเลยนะครับไปได้ไกลมากเลยเพราะว่าในกรณีเราจะเห็นได้ชัดนะว่าประเทศไทยเนี่ยเรายังเรียกว่า underuse ก็คือยังไม่ได้ใช้ทรัพยากรทางด้านนี้เต็มที่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำได้ กับเรื่อง soft power soft power มีหลายเรื่อง ตัวที่ soft power จะเป็นเรื่องที่ อาหาร เรื่องเกษตร นะครับไอ้มันทำได้ก็พอทำอยู่แล้วเรื่องอีเวนต์อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ไม่มากมายเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าคุณใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการพัฒนาเรื่องอาหารเกษตรเนี่ยมันช่วยเสริมสร้าง ได้ไหมครับ
สัญญาณของอาจารย์มันน่าจะมีปัญหานะครับอาจารย์ครับ อาจารย์สมชายครับอาจารย์ เดี๋ยวอาจจะ รบกวน เปลี่ยนเป็นโฟนอินก็ได้นะครับ ดูเหมือนสัญญาณเน็ตจะมีปัญหา
เลย
ครับ ช่วงนี้นะครับเรากำลังพูดคุยอยู่กับอาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับซึ่งอาจารย์ก็มองว่า การเมือง เรื่องที่เรากำลังเครียดกันอยู่นะครับกับ4เหตุการณ์ใหญ่วันนี้เรื่องสวก็ดีเรื่องของคุณทักษิณก็ดีเรื่องของ นายกเศรษฐาก็ดีเรื่องของก้าวไกลก็ดีนั้นไม่ได้มีผล อะไรมากมายต่อในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับแต่ว่ามีผลในเชิงจิตวิทยาระยะสั้นใน4เรื่องนี้เนี่ยเรื่อง นายกเศรษฐาน่าจะเป็นเรื่องที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับแล้วเรากำลังพูดคุยกันอยู่ถึงเรื่องของ การปฏิรูปเชิงโครงสร้างซึ่งน่าจะสำคัญมากนะครับสำหรับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยแต่ว่าด้วยเงื่อนไขทางการเมืองที่ยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับเราจะหวังได้ไหมว่าจะมีรัฐบาลไหนเนี่ยให้ความสำคัญกับการปฏิรูปเชิงโครงสร้างและอาจารย์กำลังยกตัวอย่าง ถึงสิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ก็ดีหรือว่าเรื่องของ การเดินหน้าเรื่องของการท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรองแล้วก็ให้มีอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับซึ่ง ก็ต้องลองดูครับว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าอาจารย์กลับมาอยู่กับเราแล้วหรือยังนะครับอาจารย์ครับ
ครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับอาจารย์
ได้ยินไหมครับ
อาจารย์ต้องทวนอีกนิดนึงครับเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่า
โอเคครับ ครับผมถามถึงวาลินบอกว่า
อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องการท่องเที่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์
ถ้าใช้อาหารเนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหารเนี่ยครับ พัฒนาให้มันเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันได้ไหม ถามคุณวาลิน คิดว่าได้ไหม
คืออาหารถ้าจะพัฒนาคือผมไม่อยากใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับอาจารย์ผมอยากใช้ว่า creative economy มากกว่า เพราะว่ามันเป็น
คืออย่างนี้
product ฮะอาหารคือ อาหารมันเป็นหนึ่งใน culture culture คือ soft power แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวอาหารเป็น soft power อาจารย์ผมไม่ค่อยเห็นด้วย
อาจารย์จะเล่าให้ฟังครับจริงๆแล้วไอ้ที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์มันผิดหมดทั้งนั้น
อืม
นะครับถ้าจะบอกว่าผิดมันเป็นคำพูดของโจเซฟนาย
ใช่ อืม
1991 นะครับเขาใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ ทีนี้ซอฟต์พาวเวอร์มันหมายถึงอะไร power ก็คือทำให้ซอฟต์พาวเวอร์คนอีกกลุ่มหนึ่งหรือประเทศปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ coercion ก็คือเรื่องของ hard power กดดันกับซอฟต์พาวเวอร์อย่างอเมริกาใช้เรื่องประชาธิปไตยตอนหลังประเทศไทยนี่มันแปลก มีการใช้ก็มีฮะผมก็เห็นเมืองไทยที่ใช้ที่อื่นไม่เคยได้ใช้นะครับก็คือใช้ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหารเรื่องมวยเรื่องอีเวนต์ความหมายอันนี้จริงๆผมก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ก็โอเคเขาใช้แต่อนุโลมเป็นแบบนี้บอกว่าเราสามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะอาหารเท่ากับว่าถ้าเราทำอันนี้ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวนะครับมาเมืองไทยเยอะเพราะฉะนั้นคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ในความหมายเมืองไทยสามารถสร้างตัวนี้เป็นพาวเวอร์ในการดึงให้อีกฝ่ายหนึ่งมาได้เพราะฉะนั้นผมอนุโลมให้ครับนะครับเรื่องของอะไรท่านที่เขาทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่ผมก็ตลกเพราะว่าเวลาเรียนทางด้านนี้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมวยเรื่องอาหารอะไรเลยแต่ของเราก็ใช้กันโอ้โหสนุกสนานกันเต็มที่
อืม ใช่ ยิ่งยิ่งอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์ด้วยเนี่ยผมยิ่งแบบ
เพราะอย่างที่คุณวารินพูดก็ถูกต้องแล้วครับ
คืออาจารย์ <chuckles> อาจารย์ยังทนใช้คำนี้ได้อยู่เนี่ยผมก็นับถือ
ใช่ ใช่ต้องยอมทนต้องยอมทน <laughs> โอเค
อืม ครับ อื ม
นะครับ
ฮะ
โอเคนะครับก็ยอมทนให้เพราะว่าเขาทำกันอยู่แล้วก็ทนให้เขาก็แล้วกันนะครับ
ครับครับ
แต่ เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้อาหารเป็นไปได้ไหมคุณวารินทราบไหมครับผมยกตัวอย่างนะฮะ
อืม
ประเทศสเปนเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย สเปนเนี่ยนะได้ใช้ไอ้ตัวอาหารเนี่ยนะตอนนี้เราอย่าเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะใช้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตามในแง่นั้นอย่างนะเขาใช้ตัวนี้พัฒนาเป็นยังไงครับในช่วงประมาณ 20-30 ปีเนี่ยสเปนเนี่ยได้พัฒนาเศรษฐกิจขยายตัวได้ดีมาก จนกระทั่งนะฮะในขณะนี้บทบาทของสเปนเนี่ยสูงขึ้นจนกระทั่งมีการเสนอด้วยซ้ำว่าสเปนน่าจะเป็นประเทศที่ 8 ที่เข้าไปอยู่ในกลุ่ม G7 มีการพูดถึง G8 มีสเปนอยู่ในนั้น
อืม
หนึ่งในองค์ประกอบก็คือว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจของ มาจากเรื่องของอาหารด้วยอันเรื่องท่องเที่ยวและหนึ่งในนั้นคืออาหารเขาพัฒนาอย่างนี้ครับว่าเขาพัฒนาอาหารเขานะครับในลักษณะที่เราว่าสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มในหมายความว่าเขามีนวัตกรรม
อืม
นะครับด้านนวัตกรรมทางด้านอาหารนะครับแล้วก็นะครับจนกระทั่งเราเคยได้ยินนะฮะมันหนังสือเล่มหนึ่งโดยที่เป็นกุ๊กของสเปนนะครับชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก นะพัฒนาอาหารปีหนึ่งเนี่ยใช้เวลา6 เดือนในการพัฒนาอาหารอีก6 เดือนขายจนกระทั่งการแต่งเป็นหนังสือเป็นตำนานขึ้นมาเลยแล้วก็พัฒนาตัวเนี่ยทำให้ประเทศสเปนเนี่ยได้มิชลินเนี่ยออกมาเยอะแยะมากโดยเฉพาะในขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเดี๋ยวนี้เราไปที่สเปนเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือต้องการซื้อมูลค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มในที่ไม่ใช่หมายถึงเอาอาหารไปทำเป็นอุตสาหกรรมเป็นร้านอาหารซึ่งมันแพงขึ้นถ้าอธิบายเป็นเข้าใจง่ายๆแบบเมืองไทยคนไทยเราแทนที่จะกินไอ้ตัวอะไรครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
วันนี้ใครต่อใครรวมทั้งอาจารย์ด้วยไม่ใช่ไม่คุณกินอะไรทองการ์เด้น
อืม อืม
คุณวารินรู้จักใช่ไหม
อืม
รู้จักไหม ทองการ์เด้นเป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับครับรู้จักครับรู้จักครับ
เรือที่อร่อยแต่แพงนะครับ
อืม
คนกลุ่มหนึ่งนักท่องเที่ยวไปเยอะแยะต้องจองกันขึ้นมาอันนี้คือความสำเร็จของประเทศสเปนที่ทำมูลค่าเพิ่มของอาหารแพงปั๊บนะครับขายได้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เมืองไทยเนี่ยสามารถทำได้เลยครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในระยะหลังนะครับหนึ่งในนั้นของการนั่นคือสร้างมูลค่าเพิ่มและก็เป็นตัวที่ดึงดูดการท่องเที่ยวไปสู่เรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นนี้ผมกับสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่นะฮะทำได้ถูกแต่ว่าต้องทำให้มันเข้มแข็งแล้วการขึ้นมาอันนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าใช่แต่ต่อให้คุณนะครับ
อืม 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 ครับ
ทำตามที่รัฐบาลซอฟต์พาวเวอร์ทุกเรื่องตรงยังไม่ได้ช่วยทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้อย่างดีแล้วครับอันนี้เป็นตัวช่วยได้ส่วนตัวที่จะช่วยจริงๆเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีเพราะเรากำลังเข้าสู่ยุคนะครับเขาเรียกว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4แล้ว มีเรื่องของ AI ควอนตัมคอมพิวเตอร์เราไม่ได้เก่งเทคโนโลยีทำตามนี้เราทำไม่ได้เขาเรียกว่าแต่ว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีเราเนี่ยมาพัฒนาด้านเกษตรนะครับดิจิทัลเกษตรนะดิจิทัล
อืม
smart เกษตร smart ทางด้านอาหารหรือ smart ทางด้านอุตสาหกรรมอันนี้เราทำได้แต่ทุกวันนี้เรายังไม่ได้ทำเลยอันนี้ต่างหากครับที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลนะสามารถที่จะไปพัฒนาตรงนี้ได้นะครับแต่ต้องยอมรับว่าหน้าต่างในการพัฒนามันชักแคบลงเพราะว่าอะไรครับตัวเสถียรภาพทางการคลังเนี่ยมันเริ่มขึ้นมา
อืม
หนี้สาธารณะขึ้นมา60แล้วนะครับการขาดดุลงบประมาณเนี่ยเกือบจะ 5% อ่ะ 4% กว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องหาทางแก้ซึ่งไม่ใช่ง่ายนักเลยครับ
ครับ แล้วมันก็น่าเสียดายไงครับที่500,000กว่าล้านจะไปกับ Digital Wallet ซึ่งตรงนั้นแหละเอาไปทำสิ่งที่อาจารย์ต้องการเห็นนะได้เลยนะครับในการ upskill
ใช่เลยใช่เลย
คนแต่ว่า
ก็นั่นเป็นสิ่ง
มันวิกฤตยังไงครับคือป่านนี้ผ่านมาจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เงินดิจิทัลเลยคือถ้ามันเร่งด่วนจริงเนี่ยมันควรจะต้องได้ใช้ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยย้อนแย้งไงครับอาจารย์
คุณรู้ไหมทำไมมันเร่งด่วนแล้วไม่ได้ใช้ง่ายมากเพราะว่ารัฐบาลคิดปั๊บอาจจะไม่ได้คิดไกลว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะผิดกฎหมายนะอาจจะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยพอดูเข้าจริงๆถูกทักท้วงเลยต้องพยายามทำให้ถูกกฎหมายเลยต้องอะไรครับให้อยู่ในงบประมาณปกติเพราะถ้าไม่ปกติต้องตอบคำถามว่ามันวิกฤตหรือไม่วิกฤต
แล้วมันต้องคิดก่อนตอนตั้งแต่ตอนหาเสียงไหมล่ะครับอาจารย์
ใช่ ใช่แต่เขารัฐบาลตอนนั้นนึกว่าหาเสียงปั๊บเอ้ยเอาเลยฟังดูแล้วมันเซ็กซี่ไงโอ้โหแต่เอาเข้าจริงๆโอ้ยมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดเลย
มันดูไม่รับผิดชอบไงครับอืม ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
ขอบคุณครับอาจารย์ครับไว้คุยกันใหม่นะครับ
ครับโอเคนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับวันนี้เกาะติดเศรษฐกิจเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่ง